花开，花谢在共享。
เอาละ เช่นนั้นงานวันเกิดของข้า ก็ไม่รั้งพวกท่านแล้ว
ช้าก่อน
อ่ะนี่
ท่านเซียนกูจิ้น ยังมีเรื่องอะไรอีก
ราชานกยูง ช่วงก่อนหน้านี้หลังจากที่สองเผ่ารบกัน ท่านกับราชาเหยี่ยวได้ทำสัญญาพักรบ10 ปีใช่หรือไม่
ถูกต้อง
กูจิ้นขอเสนอ10 ปี แก้เป็น100 ปี เป็นยังไง
<laughs> ท่านเซียนกูจิ้น นี่เป็นเรื่องส่วนตัวของเผ่านกยูงกับเผ่าเหยี่ยว ต่อให้เขาต้าเจอพวกท่านทรงอานุภาพแค่ไหน ก็มายุ่งเหนือทะเลอุดรเราไม่ได้กระมัง
องค์หญิงหัวซูตอนที่มายืนฉัตรพลางสวรรค์ที่เขาต้าเจ๋อไม่เคยพูดถึงเรื่องส่วนตัวของสองเผ่า ระยะเวลา10 ปีสั้นเพียงนี้ หาก10 ปีให้หลังสองเผ่าเกิดข้อขัดแย้งกันอีกเผ่าเหยี่ยวต้องไม่ใช่คู่ต่อสู้ของฉัตรพลางสวรรค์แน่เขาต้าเจ๋อเราเดิมทีมีกฎสำนักจะไม่เข้าร่วมการต่อสู้ใดๆของพิภพเซียนแต่เพราะข้าให้ยืมฉัตรพลางสวรรค์เองทำให้เผ่าเหยี่ยวพ่ายแพ้ ข้าต้องรับผิดชอบ หวังว่าราชานกยูงจะไว้หน้าอันน้อยนิดของข้า
แล้วหากข้า ไม่ตกลง
หากเกาะร้อยปักษาไม่ยอมทำสัญญา100 ปีนี้ อีก10 ปีให้หลังสองเผ่ามีข้อพิพาทอีกเขาต้าเจอเราจะชักกระบี่ต่อสู้เพื่อเผ่าเหยี่ยวแน่นอน
เอาดีเนาะจัดการได้หมดเลยฮะ
หลานข้า เจ้าไม่เห็นต้องทำเช่นนี้ เกาะร้อยปักษาเดิมทีก็ไม่ได้คิดเปิดศึก10 ปีก็ดี100 ปีก็ดีสำหรับข้าแล้วจะมีอะไรแตกต่าง ข้าก็แค่ ไม่ชินที่คนอื่นตัดสินใจแทนเกาะร้อยปักษา ความสงบของพิภพเซียนเหนือกว่าทุกสิ่ง ได้ เช่นนั้นข้าก็รับปากเจ้าภายใน100 ปีเหนือทะเลอุดรจะไม่มีความขัดแย้งอีก ตี้จุนและสหายเซียนทุกท่านเป็นพยานให้ข้า หนึ่งสัญญามีค่าดังทองพันชั่งไม่กลับคำเป็นเด็ดขาด